สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมได้นำสูตรเด่นบนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาดูเด่นบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะท่านผู้ชมเรามาดู ผลสลากงวดที่ผ่านมากันก่อนนะ ว่างวดที่ผ่านมามีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะครับ ก็สำหรับ งวด1 มิถุนา 67นะท่านผู้ชมนะ สูตรของเราทั้ง8สูตรนะครับ8สูตรนี่เข้าหมดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สูตรแรกเข้า9สูตร2 5ผ่านนะครับ3 5 5ผ่านหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เนี่ย3 5 3 3 3แล้วก็5ผ่านหมดเลยทั้ง8สูตรท่านผู้ชม ทั้ง8สูตรนี่เข้าหมดเลยนะแต่ว่าตัวชน4เราไม่มานะท่านผู้ชมไปล่างซะอย่างนั้นนะน่าเสียดายมากแต่ว่าสูตรทั้ง8สูตรนี่เข้าตัวรองหมดเลยท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยครับ เข้า9เข้า5เข้า3 5เนี่ย3 3 5 3 3 3 5ทั้ง8สูตรถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูร้อยร้อยผ่านนะเข้า5ส่วน10กับหน่วยก็หลุดไปท่านผู้ชม ดับเอาอยู่หมดเลยท่านผู้ชมดับ105สูตรนี่ผ่านนะ แล้วก็ดับ10 5สูตรดับ10ขั้นเทพนี่สุดยอดมากนะแล้วก็ดับ10พิเศษอีกก็ ตับ8ตัวเข้า ดับผ่านหมดเลยท่านผู้ชม110หน่วยดับเอาอยู่หมดเลยท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับดับบนนะสำหรับดับบนนั้นหลุดท่านผู้ชมในงวดแรกที่เอาสูตรลงให้ก็ผิดเลยนะ เนี่ย ส่วนสูตรดับบนพิเศษ3สูตรนะ0 6 7ผ่านหมดท่านผู้ชมนะ หลัก10บนก็ผิดท่านผู้ชม จับคู่ก็ถูกเฉพาะ หลักร้อยก็คือ5นะ10หน่วยให้4 2ชุดเดียวท่านผู้ชม เด่นนะไปล่างซะอย่างนั้นเลยแม่นมาก แต่ไม่ใช่บนนะไปล่าง ส่วนคู่โต๊ดพิเศษก็เข้าสูตรที่2 3กับ5ทั้ง2ตัวท่านผู้ชมสูตรแรกหลุดนะ ก็ ถือว่าผ่านนะท่านผู้ชมนะสถิติงวดที่ผ่านมานี่ถือว่าผ่านเลยนะถึงแม้จะมีผิดบ้างแต่ส่วนใหญ่ในสูตร เข้า เยอะมากนะทีนี้เรามาดูสูตรแรกกันเลยท่านผู้ชมสูตรแรกสูตรนี้ก็เป็นสูตร2สูตรหลักที่ผมลงให้ท่านผู้ชมทุกงวดเลยนะเขายังไม่หลุดนะถึงแม้จะมีหลุดแต่ไม่หลุดซ้ำนะ หลุดสูตรละงวดแค่นั้นเองนะท่านผู้ชมนะหลุดนะ สูตรแรกร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ2ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก1บวก1บวก4สูตร2ก็ร้อยบนบวกหน่วยบนผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก5บวก3บวก1เป็นเด่นบนทั้ง4ตัวนะท่านผู้ชมนะทั้ง2สูตรนะ ก็เรามาดูสถิตินะครับผมใช้งวดที่ออก478มาเป็นตัวคำนวณนะ สถิติสูตร2สูตรนี่4ตัวนะท่านผู้ชมนะเวลาเขาหลุดเขาไม่ค่อยจะหลุดซ้ำเพราะมันเด่นสูตรละ4ตัวเนี่ยซึ่งแล้วก็เป็นเด่นระยะยาวด้วยท่านผู้ชมโอกาสหลุด ติดต่อกัน2งวดนั้น น้อยมากนะเนี่ยครับทั้งสูตร1แล้วก็สูตร2นี่ผิดอย่างละงวดท่านผู้ชมแต่ไม่หลุดซ้ำนะเรามาดูงวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมเข้า9นะเข้าหลัก10นะสูตรแรกสูตร2เข้าหลักร้อย นะชนไม่มาแต่เข้ามาคู่โต๊ดก็คือ5กับ9ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเวลาชนไม่มาเนี่ยเขาชอบมาคู่โต๊ดหรือคู่10หน่วยนะสูตร4ตัวนี่ท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชม ร้อยบนก็คือ5หน่วยบนคูณ2หน่วยบนก็ คือ3 3 2เป็น6 5กับ6ได้1นะ1บวก2ก็ได้3บวก1ก็ได้4บวก1ก็ได้5แล้วก็บวก4ก็ได้9เด่นสูตร1เด่น3 4 5 9สูตร2นะครับร้อยบนก็คือ5หน่วยบนก็คือ3 5บวก3ก็คือ8นะท่านผู้ชมนะเอา8เป็นเด่นตัวแรก8บวก5ได้3นะครับ3บวก3ก็ได้6 6บวก1ก็ได้7เด่นสูตร2เด่น8 3 6 7ท่านผู้ชม ชนกันที่เลข3ท่านผู้ชมถ้าชนไม่มาก็จับคู่เลยนะครับไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่า น่าจะมานะท่านผู้ชมนะไม่น่าหลุดนะถ้าไม่มาตัวชนก็จับคู่เดี๋ยวเราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะ ทีนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเด่นบนอมตะ2สูตรท่านผู้ชม นะเด่นบนอมตะ2สูตรนี่26งวดนี่ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เป็นสูตรที่ใช้จริงนะท่านผู้ชมไม่ได้เอาสถิติมาอย่างเดียวนะสูตรนี้ใช้มานานแล้วนะทั้ง2สูตรนะ ก็สำหรับตัวสูตรเนี่ยผมรอให้เขาเดินดี5งวดติดผมถึงจะเอาสูตรมาลงให้นะตอนนี้เขาเดินไป1งวดแล้วนะงวดที่แล้วเนี่ยที่เอาลงให้ชมเป็นงวดแรกนะครับ สูตรก็คือผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1สูตรที่2ก็ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก5บวก1ท่านผู้ชม เป็นเด่น4ตัวกับเด่น3ตัวนะ ผมใช้งวดที่ออก019มาเป็นตัวคำนวณนะครับ ก็สำหรับ2สูตรเรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมครับสถิตินี่ ถือว่าเดินดีมากๆนะท่านผู้ชมนะถ้าชนไม่มาก็จะจับคู่นะสูตรพวกนี้นะท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ26งวดเลยนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่27นะสำหรับเด่นบนอมตะ2สูตรนะ ก็อยากเอาสูตรมาลงให้นะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เขาเดินดีๆสัก5งวดติดนะตอนนี้เดินดีไป1งวดแล้วท่านผู้ชมขออีก4งวดนะได้จะเอาสูตรมาลงให้งวดที่ผ่านมานะครับออก593นะ เขาเด่น2 3 4 5สูตร2เด่น8 3 4นะ มาชนเขาชนที่3กับ4ท่านผู้ชมเนี่ยครับชน3กับ4แล้วก็มา3นะ สูตร1นี่มา2ตัวเลยเนี่ย3กับ5ท่านผู้ชมนะ ร้อยกับหน่วยเลยเนี่ยอันนี้ร้อยอันนี้หน่วยนะสูตรที่2ก็มาหน่วยนะจนกันที่3ก็มา3นะครับ ก็มาคู่โต๊ดด้วยนะ3กับ5นะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดู งวดนี้กันท่านผู้ชมครับงวดนี้ก็ ใช้ สูตรยังไม่ได้เอาลงนะคำนวณผลคำนวณออกมาแล้วท่านผู้ชมนะได้3 4 5 6สูตรแรกนะครับสูตรแรกได้3 4 5 6สูตรที่2ได้3 8 9สูตรที่2ได้3 8 9ชนกันที่ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมชนกันที่3ท่านผู้ชม ชนกันที่3นะ เนี่ยครับ3 4 5 6 3 8 9ชนกันที่3นะถ้า3ไม่มานะท่านผู้ชมนะถ้า3ไม่มานะ ผมเชื่อว่าจะมาไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยนะถ้าสมมุติ3ไม่มาก็4 8 5 8 6 8 4 9 5 9 6 9ถ้า3ไม่มายังไงผมเชื่อว่ามันต้องมาคู่โต๊ดท่านผู้ชมเนี่ยดูสถิติ ชนกับจับคู่เขานะท่านผู้ชมนะ2สูตรนี้นะแม่นมากนะเนี่ยครับ ถ้าชนก็จะมาเนี่ยครับถ้าชนไม่มาที่ผมขีดแดดไว้เนี่ยเขาก็จะมาคู่โต๊ดเนี่ย06เนี่ย30 10หน่วยเนี่ยครับโต๊ด10หน่วยนะครับแต่ถ้าชนมาเนี่ยครับก็จะชนมาถ้าชนไม่มาก็จะมาคู่โต๊ดหรือคู่10หน่วยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับถ้าชนไม่มาก็จะมา10หน่วย10หน่วยโต๊ด10หน่วยโต๊ดท่านผู้ชมเนี่ย10หน่วยคู่โต๊ดเนี่ยครับแต่ถ้าชนมาเนี่ยครับ ที่ผ่านมาก็มา3ด้วยแล้วก็มาคู่โต๊ดด้วยนะคือ35เดี๋ยวผมเขียนลงนะ ก็35ด้วยนะครับ35ก็คือปีโต๊ดนะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ มาทั้งชนทั้งโต๊ดด้วยส่วนงวดนี้ชน3ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีถ้าสมมุติถ้า3ไม่มาเนี่ยท่านผู้ชม48 58แล้วก็68 49 59แล้วก็69นะไม่คู่โต๊ดก็คู่10หน่วยนี่แหละท่านผู้ชมครับ นี่คือเป็นเด่นบนอมตะ2สูตรนะผมยังมีเด่นบนอมตะอีก2สูตรนะท่านผู้ชมเนี่ยแบบเดียวกันเดี้ยเลยนะ แต่ผมยังไม่เอามาลงให้ชมนะตัวเลขนี่เหมือนกันเดี้ยเลยท่านผู้ชมแต่คนละสูตรนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสต่อไปเนี่ยผมจะค่อยๆทยอยลงให้เรื่อยๆนะเพราะผมจะต้องให้เขาถูกอย่างน้อยๆ 4-5 งวดติดผมถึงจะเอาสูตรมาลงให้นะท่านผู้ชมนะ ก็ขอค่อนข้างแม่นมากนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้ตัวชนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมีเด่นพิเศษมาให้ท่านผู้ชมด้วยนะสำหรับบนงวดนี้น่าสนใจมากนะครับ ก็นี่เป็นเด่นบน 4 สูตรท่านผู้ชมครับ เป็นเด่นบนเดินดี 2 สูตร และเด่นบนอมตะอีก 2 สูตรนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมา 8 สูตรนี่ เอาอยู่หมดเลยก็คือมาทั้ง 8 สูตรเลยท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าเราจับไม่ถูกแค่นั้นเอง4 4นี่ไปล่างอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมน่าเสียดายจริงๆ ก็มาว่ากันใหม่นะท่านผู้ชมนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ผมจะนำเด่นบน 3 ตัวอีก 4 สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ